งดุเลยแหละ
สวัสดีค่ะ ไปไหนกันมาคะ ดูมารีนำน้องไปวิ่ง ใช่ไหมลูก ไหนใครนำมารีนำเหรอ มารีนำน้องเหรอ ดูขา ดูหน้า ตอนแรกตกลงยังไง ฮะ ตอนแรกตกลงว่าอะไร แค่ไปนั่งดูต้นไม้เฉยๆไม่ใช่เหรอลูก นี่มันพิทบูหรือชิวาว่าเนี่ยฮะ มิกกี้ มิกกี้มันพิทบูป่ะเนี่ย พี่ตังอาบน้ำมะ พร้อมนะ ดูสิ อาบน้ำแต่เช้าเลย สภาพแต่ละนาง มีความสุขมาก เวลามาบ้านปังขิงเนี่ย สุดชีวิตอะ
พี่บ้านแมนก็มาปลุกแต่เช้า
พี่ว่านแมนมาปลุกแต่เช้าเลยน้องนี่ก็ร้องแต่เช้าเลยเนี่ย มีความสุขใช่ไหมลูก มารีชอบใช่ไหม อืม อาบน้ำนะ มารีอาบน้ำนะ มารีอาบน้ำนะคะ อาบน้ำนะคะ อาบน้ำไหม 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 อาบน้ำนะ จุ๊บก่อน อาบน้ำ จุ๊บก่อน จุ๊บไหม จุ๊บป่ะ อาบน้ำ ไม่อยากอาบ ใช่ไหม
ยังเล่นไม่เสร็จเลย
นี่พิทบู พิทบูของบ้าน ดูสภาพพิทบูของบ้าน มิกกี้ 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 มิกกี้อาบน้ำนะลูก อาบน้ำนะลูกอ่ะ โอเคไหม มิกกี้ มิกกี้
หัวเปียกมันเป็นอะไรนะ
หัวหูนี่ไม่เหลือเลย สภาพนี่แบบ ทิ้งตัว สุดชีวิตนะมันอ่ะ เนี่ย หญิงตังก็เหมือนกัน ปลุกตั้งแต่หกโมงเช้า เพื่อสิ่งนี้ โอเค อาบน้ำนะคะ น้ำนะคะ เชิญอาบน้ำนะคะ